สวัสดีครับน้องๆพบกับพี่อรดินสามสิบหกพาติวในคลิปวิดีโอนี้พี่จะพาน้องๆฝึกทำแนวโจทย์เรื่องการคำนวณพลังงานที่ได้รับจากสารอาหาร สิ่งที่น้องต้องจำนะครับในการคำนวณเกี่ยวกับพลังงานที่ได้รับจากสารอาหารก็คือโปรตีนหนึ่งกรัมให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัมให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่ก็จะสังเกตครับโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตจะให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่เท่ากันนะครับไขมันนะครับให้หนึ่งกรัมให้พลังงานเก้ากิโลแคลอรี่ เอาเรามาฝึกคำนวณในเรื่องของพลังงานของสารกันดูนะครับเขาบอกว่าให้อาหาร เอ มีโปรตีนสามกรัมคาร์โบไฮเดรตสองกรัมและไขมันสองกรัมให้นักเรียนคำนวณพลังงานของสารอาหารประเภทนี้นะครับพลังงาน อาหาร เอ นะครับก็ได้จากนะครับจำนวนกรัมของโปรตีนไปคูณกับสี่กิโลแคลอรี่นะครับแล้วก็จำนวนกรัมของคาร์โบไฮเดรตนะครับไปคูณกับสี่กิโลแคลอรี่ และไขมันนะครับ นะครับจำนวนกรัมไปคูณกับเก้ากิโลแคลอรี่นั่นเองนะครับ โจทย์กำหนดนะครับโปรตีนเท่ากับสามกรัม เราก็เอาสามไปคูณกับสี่นะครับ ก็ได้เท่ากับสิบสอง โจทย์กำหนดคาร์โบไฮเดรตเท่ากับสองกรัมแล้วก็สองไปคูณกับสี่นะครับได้เท่ากับแปดนะครับและโจทย์กำหนด ไขมันเท่ากับสองกรัมนะครับก็เอาสองไปคูณกับเก้านะครับได้เท่ากับสิบแปดเสร็จแล้วนะครับพลังงานทั้งหมดที่ได้รับก็เอามาบวกกันก็เป็นสิบสองบวกแปดบวกสิบแปดก็ได้เท่ากับสามสิบแปดกิโลแคลอรี่ หลังจากเราเข้าใจหลักการแล้วนะครับเรามาฝึกทำแนวโจทย์ข้อสอบโรงเรียนนายร้อยตำรวจปีหกสองกันนะครับเขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กไก่ตุ๋นหนึ่งชามมีคาร์โบไฮเดรต สี่สิบเจ็ดจุดห้ากรัมโปรตีนยี่สิบกรัมและไขมันแปดกรัมหากรับประทานก๋วยเตี๋ยวนะครับเส้นเล็กไก่ตุ๋นสองชามจะได้พลังงานกี่กิโลแคลอรี่ ทบทวนอีกครั้งนะครับสิ่งที่น้องๆต้องรู้ก็คือนะครับการคำนวณเรื่องพลังงานของสารอาหารโปรตีนหนึ่งกรัมนะครับให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่ คาร์โบไฮเดรตหนึ่งกรัมให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่นะครับโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตจะเท่ากันนะครับ ไขมันหนึ่งกรัมครับให้พลังงานเก้ากิโลแคลอรี่ อ่าเรามาฝึกทำเลยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวนะครับเส้นเล็กไก่ตุ๋นหนึ่งชามนะครับคาร์โบไฮเดรตเรา หาคาร์โบไฮเดรตก่อนนะ คาร์โบไฮเดรตก็จะได้นะครับจำนวนกรัมก็คือ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับคูณสี่กิโลแคลอรี่นะครับมีทั้งหมดสองชามนะครับโจทย์กำหนดสองชาม เราก็คูณสองนะครับ สี่สิบเจ็ดจุดห้า นะครับคูณสี่คูณสองก็จะได้เท่ากับสามร้อยแปดสิบกิโลแคลอรี่ อ่ะเสร็จแล้วเราก็หา โปรตีนนะครับ โปรตีนก็ได้เท่ากับนะครับจำนวนกรัมกำหนดมาคือยี่สิบกรัมนะครับ คูณสี่กิโลแคลอรี่ แล้วคูณจำนวนชามนะครับคูณสอง ก็จะได้ออกมานะครับได้เท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลแคลอรี่ ต่อไปเราก็หาไขมันนะครับ ไขมันก็ได้เท่ากับนะครับโจทย์กำหนดมานะครับ หนึ่งชามเท่ากับแปดกรัมอ่ะแล้วก็แปดคูณนะครับไขมันก็คือเก้ากิโลแคลอรี่นะครับคูณเก้าแล้วคูณสองชามนะครับก็จะได้ออกมาเท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ กิโลแคลอรี่นะครับ กิโลแคลอรี่นะอ่ะ โจทย์ถามนะครับว่าจะได้รับพลังงานทั้งหมดเท่าไหร่เราก็จับมาบวกกันแค่นั้นเองนะครับพลังงานทั้งหมดก็กลายเป็นสามร้อยแปดสิบ บวกหนึ่งร้อยหกสิบบวก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับบวกกันก็ได้เท่ากับหกร้อยแปดสิบสี่ กิโลนะครับแคลอรี่ข้อนี้ก็ตอบข้อที่สองนะครับไม่ยากนะครับเพียงแค่ว่าน้องต้องจำตัวนี้ให้ได้นะครับ โปรตีนนะครับกับ คาร์โบไฮเดรตนะครับให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่ไขมันนะครับให้พลังงานเก้ากิโลแคลอรี่ เรามาฝึกทำโจทย์ อีกข้อหนึ่งนะครับเป็นข้อสอบโรงเรียนนายร้อยตำรวจปีหกห้านะครับปีล่าสุดปีที่แล้วนะครับเขาบอกว่านะครับ ข้อใดถูกต้องถ้ากำหนด ในร้านอาหารตามสั่งมีสามเมนูดังนี้นะครับข้าวขาหมูนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระแล้วก็ข้าวผัดเสร็จแล้วเขาก็ให้มานะครับจำนวนกรัมนะครับของไขมันโปรตีนและคาร์โบไฮเดรต นะครับวิตามินเกลือแร่ตัวนี้ให้มาหลอกนะครับ นะครับการคำนวณพลังงานเขาคำนวณที่ไขมันโปรตีนและคาร์โบไฮเดรตอย่างเดียวนะครับวิตามินและเกลือแร่เข้ามาหลอกเราก็มาดู choice นะเขาบอกว่า ข้าวผัดกุ้งให้พลังงานน้อยที่สุดนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระให้พลังงานมากกว่าข้าวผัดกุ้งสี่กิโลแคลอรี่ลูกค้าที่เป็นโรคเบาหวานควรรับประทาน ข้าวผัดกุ้งนะครับข้าวขาหมูให้พลังงานเป็นสองเท่า ของก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็แสดงว่าเราต้องคำนวณนะครับพลังงานของสารอาหารออกมานะครับอันดับแรกเราก็คำนวณในเรื่องของข้าวขาหมูก่อน ที่โจทย์กำหนดมาก็มีอะไรบ้างครับ ไขมันห้าสิบกรัมนะครับ ก็เอาไปคูณเก้านะครับให้พลังงานเท่ากับเก้ากิโลแคลอรี่ แล้วก็บวกนะครับโปรตีนสี่สิบกรัมนะครับ ก็ไปคูณสี่นะครับโปรตีนหนึ่งกรัมได้สี่กิโลแคลอรี่ บวกนะคาร์โบไฮเดรตห้าสิบกรัมนะครับ ก็ไปคูณสี่เหมือนกันเพราะคาร์โบไฮเดรตนะครับหนึ่งกรัมให้พลังงานสี่กิโลแคลอรี่ นะครับเสร็จแล้วเราก็ หาคำตอบออกมานะครับโดยที่วิตามินและเกลือแร่ หลอกนะครับเราไม่ต้องเอาไปคิด แล้วก็คูณกันได้เท่าไหร่ครับ อันนี้ก็เป็นสี่ร้อยห้าสิบ สี่ สี่สิบคูณสี่ก็เป็นหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ห้าสิบคูณสี่ก็เป็นสองร้อยอ่ะสี่ร้อยห้าสิบบวกหนึ่งร้อยหกสิบบวกสองร้อยก็ได้ แปดร้อยสิบกิโลนะครับ แคลอรี่ เสร็จแล้วเราก็ไปหา อาหารตามสั่งอย่างที่สองนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ พี่ก็ย่อเป็นก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะครับ เขากำหนดไขมันห้านะครับ ห้ากรัมก็เอาไปคูณเก้าบวก โปรตีนห้าสิบกรัมนะครับ ห้าสิบโปรตีนก็ไปคูณสี่นะครับบวก คาร์โบไฮเดรตสี่สิบกรัมนะครับก็ไปคูณสี่ เราหาคำตอบออกมานะครับคูณกันแล้วก็บวกกันมา เก้า ห้า สี่สิบห้านะครับ ห้าสิบคูณสี่เป็นสองร้อยนะครับสี่สิบคูณสี่เป็นหนึ่งร้อยหกสิบ บวกกันนะครับสี่สิบห้าบวกสองร้อยบวกหนึ่งร้อยหกสิบได้เท่ากับ สี่ร้อยห้ากิโลแคลอรี่ เราก็ไปหาอาหารตามสั่งอย่างสุดท้ายนั่นก็คือข้าวผัดกุ้ง นะครับไขมันห้านะครับกรัมก็ห้าคูณเก้านะครับ บวกนะครับโปรตีนยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าคูณกับสี่ บวกนะครับ คาร์โบไฮเดรตแปดสิบ คูณสี่นะครับก็ได้เท่ากับ เราก็คูณออกมานะครับไม่ยากนะครับเก้า ห้า สี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณสี่เป็นหนึ่งร้อยนะครับแปด สี่ สามร้อยยี่สิบนะแปดสิบคูณสี่ สามร้อยยี่สิบ บวกกันออกมาก็ได้เท่ากับ สี่ร้อยหกสิบห้า กิโลแคลอรี่ พิจารณา choice ข้อที่หนึ่งนะครับก็บอกว่าข้าวผัดกุ้งนะครับ ให้พลังงานน้อยที่สุดนะข้าวผัดกุ้งสี่ร้อยหกสิบห้าแคลอรี่ฮะน้อยที่สุดคือก๋วยเตี๋ยวนะสี่ร้อยห้ากิโลแคลอรี่คนนี้ก็ผิดนะครับก๋วยเตี๋ยวนะครับไก่มะระให้พลังงานมากกว่าข้าวผัดกุ้งสี่สิบแคลอรี่นะครับก๋วยเตี๋ยวมันน้อยกว่านะครับมันไม่ได้ให้พลังงานมากกว่านะก๋วยเตี๋ยวมันแค่สี่ร้อยห้าไงคนนี้ก็ผิดนะครับ ลูกค้าที่เป็นโรคเบาหวานควรรับประทานนะครับข้าวผัดกุ้งนะครับ ก็ผิดนะครับก็ควรจะรับประทาน อาหารที่ให้แคลอรี่ต่ำที่สุดนั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวนะครับข้อนี้ก็ผิด ข้อสุดท้ายน่าจะถูกนะครับข้อที่สี่บอกว่าข้าวขาหมูให้พลังงานเป็นสองเท่าของก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะครับข้าวขาหมูเท่ากับ แปดร้อยสิบเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระสี่ร้อยห้านะครับก๋วยเตี๋ยวไก่มะระสี่ร้อยห้าเท่าคูณสองเท่านะครับคูณสองมันได้เท่ากับแปดร้อยสิบอ่าเพราะฉะนั้นก็เห็นว่านะครับ ข้าวขาหมูมันให้พลังงานเป็นสองเท่าของก๋วยเตี๋ยวไก่มะระข้อสี่ก็เลยถูกนะครับอันนี้ก็เป็นแนวโจทย์นะครับในเรื่องของการคำนวณเกี่ยวกับพลังงานของสารอาหารแนวข้อสอบโรงเรียนนายร้อยตำรวจซึ่งนิยมออกสอบนะครับน้องๆก็แบบไปฝึกทำกันดูนะครับ